อยู่ใน สิบสาม จังหวัด แต่อาจจะไม่ได้รับเงินในรอบนี้นะ ไปเช็คกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวท่านที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม ซึ่งท่านจะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ จะใช้เวลาโอน สาม วันค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม จะได้รับเงินพร้อมกันในรอบนี้ ท่านจะต้องเป็นคนที่สมัครมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม และจ่ายเงินไม่เกินวันที่ สิบ สิงหาคม ท่านถึงจะได้รับเงินเยียวยาในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ค่ะ ทำไมถึงต้องแยกแบบนี้ เพราะในตอนนี้ท่านที่อยู่ใน สาม จังหวัดและ สิบหก จังหวัด ยังสามารถสมัครและจ่ายเงินได้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถ้าท่านอยู่ใน สาม จังหวัด แต่ท่านเพิ่งสมัครและจ่ายเงิน สถานะของท่านยังไม่เปลี่ยนเป็นผู้ประกันตน หรือสถานะอาจจะเปลี่ยนแล้ว แต่ท่านเพิ่งสมัครและจ่ายเงินในเดือนสิงหาคม ท่านก็จะยังไม่ได้รับเงินในรอบนี้ค่ะ สำหรับท่านที่จะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ วันนี้อ้อยจะมาทวนลำดับการจ่ายเงินเยียวยา ตามเลขหน้าบัตรประชาชน เผื่อมีบางท่านที่ยังไม่ทราบ ท่านจะได้ไม่ต้องลุ้นว่าจะได้รับเงินวันไหน มาเริ่มกันเลยค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม จะโอนเงินตามเลขหน้าบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งหก วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม จะโอนเงินตามเลขหน้าบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่งเจ็ด ถึง สามสี่ และวันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม จะโอนเงินตามเลขหน้าบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลข สามห้า ถึง แปดเก้า ค่ะ ซึ่งท่านจะได้รับเงิน ห้าพัน บาท ส่วนในรอบที่สอง ต้องรอให้กระทรวงแรงงานเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อขออนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมก่อนค่ะ ถึงจะทราบว่าท่านจะได้รับเงินอีกครั้งวันไหน ตอนนี้ท่านที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัด ก็ได้ทราบแล้วว่าจะได้รับเงินวันไหน ท่านจะได้ไม่ต้องอดหลับอดนอนเพื่อตื่นมาเช็คยอดเงินในบัญชี และจะมีการทยอยโอนเงินเข้าบัญชีหลังเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ค่ะ คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ตื่นมาพบว่ามีเงินเข้าบัญชีค่ะ และหากท่านยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับเงินเยียวยา สามารถฝากคำถามของท่านเข้ามาได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องนี้และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ ถ้ามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนบนมือถือของท่าน แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ